พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลมัน บ่มีเหมือนมีมองมัว หนึ่งใน พระไตรธรรมก็เบิกบานคือดอกบัว ลาคี บ่พันผัว สุวะคนทกรรมจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้ถูงเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเป็นจากพิจจากสุจา วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจ ยาบสันดานบาปแห่งชาติหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ปนุษน้อมศีลกาวบังคมคุณ สัมบุญตกาลุนนาความนั้นนิรันดร ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาคร ดุจจะดวงประทีปชัชวา แห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมนทำใดนับโดยมรรคผลเป็นแปดหมื่นยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน ทรงญาณโลกยอนพิสดารอันลึกโอฬารพิสุทธิ์พิเศษสุดใส อีกทำต้นทางคลังไคล นางขนานข้างไกล ปฏิบัติตติยะเป็นสองคือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงรู้ปองยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอ อ่อนอุตมง นับธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุจักรเสร็จบรรลุทางที่อันระงับระดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพ สร้างแด่โลภัย และเกิดวิบูลย์พูนพ้น สมยาวรสทศพล มีคุณอนุนอเนกจะนับเลือตา ข้าขอนบหมู่ภักษา พกทรงคุณค่า นุคุณประดุจำพัน ด้วยเดชบุญค่ะขออภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิติ
นิรัสสัย
จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและดับมูลทุก
สอง สาม